Top of the World ในสัปดาห์นี้นะครับชวนคุณเที่ยวเส้นทางในฝัน เส้นทางประวัติศาสตร์โลก เส้นทางสายโรแมนติกการล่องเรือสำราญจากกรุงโรมสู่ santorini ในช่วงที่อากาศเย็นสบาย ชมวิวทิวทัศน์ของสถาปัตยกรรมหลากยุคหลายสมัยในแต่ละเมือง สัมผัสเสน่ห์ของเกาะซิซิลี เกาะในภาพยนตร์เรื่อง Godfather และเดินเล่นชมประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจกับเอเธนส์และปอมเปอี ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:30 น.นะครับ เราพาไปเที่ยวที่ต่างๆ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามเราได้ดูสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในแต่ละช่วงแต่ละฤดูกาลที่แตกต่างกัน ผมกับพี่ตะเกิงมาพบคุณผู้ชมทุกอาทิตย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เส้นทางสายไหม
ไม่ใช่กวนอู้
เออใช่ไม่ใช่เส้นทางตามรอยสามก๊ก
เนี่ยวันนี้นะใส่เสื้อตัวนี้มาเพื่อที่จะบอกกับท่านผู้ชมว่าทริปนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่จองนะนี่คือโอกาสสุดท้ายแล้ว
ผมก็มีเสื้อตัวนี้นะแต่ผมเห็นพี่ตะเกิงใส่แล้วผมไม่ใส่แล้ว เพราะว่ามันใส่แล้วเสื้อนี้มันดูอ้วน เพราะมันเป็นเสื้อสีขาวแล้วมัน
นี่
ลายอยู่ตรงพุงอีกต่างหาก
คุณรู้ไหมว่า สามก๊กนี่นะสิ่งที่ให้กับเราเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของประวัติศาสตร์ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการสงครามหรือกลยุทธ์ในการทำสงครามนะสามก๊กเนี่ยมันมีทั้งวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อค่านิยมเนี่ยตามมาเยอะแยะมากนะ
ครับ
อย่างอันนึงที่ผมนึกได้นะมันอาจจะเข้ากับสมัยปัจจุบันก็ได้คือเขาบอกว่าสมัยปลายราชวงศ์ฮั่นเนี่ยเนื่องจากว่าคนจีนเนี่ยเขาจะสร้างค่านิยมขึ้นมาในสังคมว่าด้วยเรื่องของศีลธรรมว่าด้วยเรื่องของความดีงามคนที่เป็นขุนนางเป็นข้าราชการเนี่ยก็ต้องยึดถือคุณธรรมยึดถือศีลธรรมเป็นหลักก็จะเป็นสิ่งที่ถูกสร้างถูกยึดกันมาพอมันมาถึงช่วงสามก๊กโจโฉเนี่ยเป็นคนที่เอาเรื่องของความรู้ใส่เข้ามาคู่คุณธรรมคือโจโฉจะใช้คนเนี่ยใช้คนเก่งคนเก่งเป็นใช้ได้
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยโจโฉตัดคำว่าคุณธรรมออกไป เหลือเฉพาะเอาความรู้คือใครก็ได้ทำงานได้ใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาถึงสมัยโจโฉความคุณธรรมมันหายไป
อืม
มันเหลือเรื่องความรู้อย่างเดียวเราถึงได้บอกว่าผ่านไป 2,000 ปียุคสมัยปัจจุบันในโลกปัจจุบันเนี่ยนะฮะความรู้เนี่ยกลายมาเป็นสิ่งที่จำเป็นมากกว่าเรื่องคุณธรรม
แต่ทุกยุคทุกสมัยการเมืองเรื่องการช่วงชิงอำนาจ
นี่คือฮั่น
มันเป็นเรื่องที่กับคุณธรรมเนี่ยมันเกือบจะเหมือนกันทุกสมัยเลยนะ
แต่มันก็จะอยู่ที่ว่ายุคไหนอะไรมันจะขึ้นมานะ
ยุคสามก๊กมีงูเห่าไหมพี่
<laughs> มี
มี ก็อย่างตอนนั้นไงตอนที่โจโฉที่เสียทัพเรือสู้กับซุนกวนเนี่ยเพราะว่าปังทองเนี่ย
เอาเรียกไส้ศึก
ไปเป็นงูเห่าเข้าไปอยู่กับพวกโจโฉแล้วก็ไปบอกโจโฉว่าโจโฉไม่ชำนาญการทัพเรือเพราะฉะนั้นเนี่ยทหารจะเมาเรือวิธีแก้การเมาเรือก็คือให้ผูกเรือเข้าด้วยกัน
อันนั้นไม่ใช่งูเห่า
ให้มันแน่นเหมือนกับแผ่นดินคราวนี้พอมันแน่นเหมือนแผ่นดินแล้วเนี่ยเรือเคลื่อนไปไหนมันก็จะไม่โคลง
อันนั้นไม่ใช่งูเห่า
ทหารเดินบนเรือได้อันนี้ผม
อันนั้นคือสายลับ
กำลังเล่ากลยุทธ์ให้ฟังไงแล้วพอผูกกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยประเด็นก็คือว่าพอเรือมันผูกกันโจโฉก็ดีคึกคักปังทองนี่มันเก่งเว้ยเพราะว่าพอผูกเรือกันเนี่ยทหารมันเดินไปทุกเรือเรือมันก็โคลงเมืองก็ใหญ่โตเป็นเหมือนแผ่นดินแต่ว่าข้อเสียก็คือว่าพอไปรบกับจิวยี่ใช่ไหมจิวยี่ดูทิศทางลมขงเบ้งเรียกลมมาได้ยิงขงเบ้งเป็นนักพยากรณ์รู้ว่าลมมันจะพัดมาด้านนี้พอยิงไฟไปปุ๊บพอมันไปลงที่เรือลำหนึ่งมันก็ลามไปเรือทุกลำอย่างรวดเร็ว
ครับ ครับ
เห็นไหมปังทองก็ยังเป็นงูเห่าในสมัยนั้นเลย
ก็คือสุดท้ายถ้าเราไปที่ผาแดงนะฮะเราก็จะเห็นจิวยี่ เห็นขงเบ้งเห็นบังทอง
อืม
ก็ถือได้ว่าสามคนนี้สุดท้ายแล้วเป็นฮีโร่ของฝั่ง
งูเห่ายังได้เป็นฮีโร่เลยเหรอ
ไม่ใช่งูเห่า นั่นน่ะคือ
<laughs> สายลับ
สายลับเขาถึงได้บอกว่าบังทองเนี่ยก็เป็นบุคคลที่รูปร่างอัปลักษณ์แต่ว่าโจโฉใช้งาน
ใช่
เขาใช้งาน
โจโฉดูที่ความสามารถ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยบังทองก็เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกับขงเบ้งใช่ไหมฮะพอสุดท้ายแล้วเนี่ยก็กลายเป็นว่าบังทองนี่ถูกยกย่องนะ
ใช่ อ่า
เพราะว่าศึกเซ็กเพกเนี่ยผาแดงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครจะเก่งคนเดียวจิวยี่เก่งอย่างหนึ่งบังทองเก่งอย่างหนึ่งขงเบ้งเก่งอย่างหนึ่งอุยกายซึ่งเป็นนายทหารของจิวยี่เนี่ยซึ่งถือได้ว่าเป็นคนที่ประวัติศาสตร์เนี่ยบอกว่าคนนี้แหละที่คิดใช้วิธีเผาเรือก่อน
อืม
แต่มันจะเผาได้ก็ต่อเมื่อมันต้องเอาเรือมาผูกกัน
ใช่
แล้วก็มีลม <laughs> คุณนึกออกไหม
แล้วแล้วอยู่ดีๆโจโฉจะเอาเรือผูกกันทำไมเพราะว่าไปถูกปังทองหลอกไง
แล้วเป็นอีกมีอีกทฤษฎีหนึ่งเลยนะว่าสาเหตุหนึ่งที่จะต้องผูกเรือเพราะโจโฉเองก็มองว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีโรคระบาดพอมีโรคระบาดก็ต้องเผาไฟมันก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งซึ่งมาค้านซึ่งถ้าเราดูในหนังเนี่ย
นะครับ
เราก็จะพบว่ามันมีเรื่องโรคระบาดอยู่ในหนังจริงๆ
อืม
ซึ่งโรคระบาดเนี่ย เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมันก็เลยมีการสันนิษฐานไปหลายแบบนะ
คือตอนนั้นเนี่ยมันหลายปัจจัยรวมกันที่เป็นสาเหตุทำให้โจโฉแพ้เรื่องโรคระบาดใช่มันทำให้กองทัพโจโฉเนี่ยอ่อนกำลังลงแล้วก็ต้องรีบบุกโจมตีก่อนที่กองทัพจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปกว่านั้นประจวบเหมาะกับขงเบ้งดูแล้ววันนั้นเนี่ยลมมันต้องมาพอดีแต่ถ้าขงเบ้งจะไปบอกซุนกวนว่ารู้ว่าลมจะมาวันนั้นวันนี้เนี่ยซุนกวนรู้ซุนกวนก็จะฆ่าขงเบ้งเสียถ้ารู้แล้วขงเบ้งก็ต้องไปหลอกต่ออีกว่าเขาจะทำพิธีเรียกลมแล้วก็ถือโอกาสหนีเลยตอนที่ทำพิธีเรียกลมเพราะไม่อย่างนั้น
ครับ โดยสรุปเนี่ยเราก็จะเล่าให้ทุกท่านสับสนนิดหน่อยเพื่อจะให้ชวนทุกท่านไปเที่ยว
ก็จะถูก อยากให้ไปเที่ยวกันนะครับมันก็เป็นทริปที่ไปเที่ยวกันในช่วงของเดือนตุลาคม
<laughs> ครับ ซึ่งตอนนี้เราเริ่มทำวีซ่าแล้วนะครับทุกท่านที่จองเข้ามาเกือบ250ท่านเนี่ยตอนนี้ทยอยเริ่มทำวีซ่าแล้วนะฮะ
ครับ อืม
ซึ่งใน เดือนถัดไปเนี่ยเราก็จะเดินทางแล้ว
ใช่ครับ
ห่างจากวันที่เราออกอากาศเนี่ย ประมาณเดือนเดียวเอง
เดือนเดียวเท่านั้นเองท่านที่ยังไม่จองรีบจองนะครับแล้วก็
อืม ยังเหลืออยู่บ้างนะฮะยังเหลืออยู่บ้าง
ครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของทริปที่เราจะไปเที่ยวกันเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาคุยกันถึงการที่จะไปเดินทางไปเที่ยวยุโรปกัน
ครับ ครับ
เต็มๆอีกช่วงหนึ่งครับ
ซิซิลีเนี่ยเป็นเมืองที่สวยนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าใครเคยชมภาพยนตร์เรื่อง Aquaman เนี่ยนะฮะที่เป็นเทพเจ้าสมุทรเนี่ยฉากส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นที่ซิซิลีนะฮะเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยไม่ค่อยจะได้ลงไปถึงที่นั่นมันอยู่ทางใต้ของอิตาลี
ครับ ใต้ของอิตาลีอ่ะ
บรรยากาศของซิซิลีเนี่ยนะถ้าใครดู The Godfather เนี่ยมันคืออิตาลีที่พวกเราจำได้มากที่สุดก็คือความเงาเงา บ้านเมืองเก่าๆแต่ว่ามีเสน่ห์นะ
ครับ Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง Line @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
ครับกลับมาต่อกันในช่วงที่ 2 ของ Top of the World นะครับคุณผู้ชมครับพี่จะเกิงปกติเวลาเราไปเที่ยว santorini กันเนี่ย คือฝรั่งเวลาเขาไปเที่ยว santorini หรือคนทั่วไปไปเที่ยว santorini เนี่ยมักจะไปแล้วก็บ่นว่ามันร้อนมันร้อนเหลือเกิน <laughs> แต่ต้องเรียนคุณผู้ชมก่อนว่าเวลาฝรั่งไปเที่ยว santorini เนี่ยเขาไปเที่ยวฤดูร้อนเพราะว่าเขาไปตากอากาศกัน santorini เป็นเมืองชายทะเลเป็นเมืองท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นการไปเที่ยว santorini ของแทบทุกบริษัททัวร์เลยก็จะจัดไปในช่วงประมาณเดือนกรกฎาสิงหากันยาประมาณนั้นนะซึ่งเป็นฤดูร้อนของทางยุโรปเขาซึ่งจะหาเรือไปท่องเที่ยวหรือทัวร์ไปท่องเที่ยวในช่วงฤดูอื่นเนี่ยยากแต่เพราะว่าเราดูเนี่ยเราก็รู้อะเราก็
ครับ ครับ
คุยอยู่เรื่อยๆว่า santorini เนี่ยมันร้อนแล้วเผอิญผมก็นั่งดูกำหนดการท่องเที่ยวแล้วไปเจอเส้นทางเดินเรือของเรือ Princess เนี่ยเรือ Sun Princess เนี่ยผ่าน santorini แล้วไปเที่ยว
ครับ
santorini ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เห็นปุ๊บก็เอ้ยน่าสนใจที่จะไปเที่ยว santorini เดือนกุมภาพันธ์เพราะว่าน่าจะถูกใจคนไทยเพราะว่าอากาศเนี่ยมันน่าจะไม่ร้อนอากาศน่าจะ
อืม ครับ
สบายๆหรืออาจจะเย็นด้วยซ้ำเพราะว่าเราไปในช่วงเดือนกุมภาแต่คนไทยอ่ะชอบอากาศเย็นๆมากกว่าอากาศร้อนๆคือ
ครับ
santorini อย่างพี่ตะเกิงไปคราวที่แล้วเนี่ยอุณหภูมิก็น่าจะประมาณ30 กว่าได้มา
ไปเดือนเมษา
โอ้ร้อนไหมพี่ตะเกิง
ร้อนฮะ
คือ santorini เป็นเมืองตากอากาศเป็นเมืองร้อน ที่เราก็เลยมองพอเห็นเรือ Sun Princess ก็เดินทางในช่วงกุมภาพันธ์ผมก็เลยดูเลยว่าเอ้ย
ครับ
เส้นทางมันไปไหนบ้างเราก็ไปดูแล้วก็เสร็จสุดท้ายก็เลยตัดสินใจวางแผนการเดินทางในทริปนี้เนี่ยโดยทริปนี้เนี่ยเราจะบินจากกรุงเทพเนี่ย ไปลงที่โรมแล้วจากโรมเนี่ยเราจะเริ่มเที่ยวในทางเรือนะครับออกจากโรมแล้วก็วิ่งไปในเส้นทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยนะครับไปผ่านทางคอร์ฟูผ่าน
ครับ
santorini เข้าไปถึงประเทศตุรกีเลยพี่เกิงที่เมืองคูซาดาซีแล้วก็ตีกลับมาทางเอเธนมาเที่ยวที่เนเปิลส์แล้วก็จากเนเปิลส์เสร็จก็มากลับมาจบทริปที่โรมโดยเส้นนี้เนี่ยเราจะนอนกันในเรือเนี่ย9คืน
ครับ ครับ
เราก็มองว่างั้นเราก็จัดไปเที่ยวอิตาลีแล้วก็เมดิเตอร์เรเนียนกันสบายๆสัก11คืน 12-13 วัน
ครับ
ก็เลยวางแผนทริปว่าโอเคงั้นเราไปเดินทางกันออกเดินทางเนี่ย จากกรุงเทพเนี่ยเดินทางไปถึงโรมในวันที่17กุมภาพันธ์
อืม
แล้ววันที่18กุมภาพันธ์เราก็จะเที่ยวที่โรมก่อน เราก็จะลงเรือจากโรมลงเรือ
ครับ
Sun Princess ซึ่งเป็นเรือใหญ่เรือสำราญขนาดใหญ่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันและหลายท่านที่เคยไปกับ Around the World เนี่ย ก็น่าจะทราบว่าเราใช้บริการของเรือ Princess บ่อยเพราะว่าเรือ Princess เนี่ยเป็นเรือสำราญที่ค่อนข้างหรูหราแล้วก็มีอาหารอร่อยนะครับเรียกได้ว่ามีห้องพักสะดวกสบายอาหารอร่อยตามสไตล์ของ
ครับ
Around the World เราก็จะไปเที่ยว ที่แรกที่เรือไปจอดเนี่ยคือซิซิลี
ซิซิลีฮะ
พอพูดถึงซิซิลีปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกที่ผมคิดถึงเนี่ย ภาพ Godfather ลอยเข้ามาเลย ทำไม ซิซิลีมันเป็นเรื่องราวของ Godfather ไปได้พี่เธอเกิด
ก็เพราะว่า วีโตคอร์เลโอเน่เนี่ยเป็นคนมาจากซิซิลีใช่ไหมฮะซิซิลีก็พวกมาเฟีย
ครับ
นะฮะก็มีเรื่องราวของความดุเดือดเลือดพล่านอยู่ที่นั่นเพราะนั้นแต่ว่าซิซิลีเนี่ยเป็นเมืองที่สวยนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่าใครเคยชมภาพยนตร์เรื่องอควาแมนเนี่ยนะฮะที่เป็นเทพเจ้าสมุทรเนี่ย ฉากส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นที่ซิซิลีนะฮะเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยไม่ค่อยจะได้ลงไปถึงที่นั่นนะฮะเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
แต่เมืองที่
เพราะซิซิลีมันเป็นเกาะห่างออกมาจาก
มันอยู่ทางใต้ของอิตาลีแต่ว่าเพียงแต่ว่าบรรยากาศของ
ใต้ของอิตาลีอ่ะ มันติดทางใต้ไป
ซิซิลีเนี่ยนะ ถ้าใครดู The Godfather เนี่ยดูเมื่อไหร่เนี่ยนะผมพูดได้เลยว่า มันคือ อิตาลี ที่พวกเราจำได้มากที่สุดนะก็คือความเงาเงา บ้านเมืองเก่าๆแต่ว่ามีเสน่ห์นะ
ครับ
ซิซิลีเราก็จะไปพักที่นั่น
ในอดีตต้องบอกว่าซิซิลีในอดีตเนี่ยมันปกครองกันโดย ระบอบมาเฟีย
คือมันเป็นอยู่พื้นที่ที่มันมี มหาอำนาจอ่ะเข้ามาปกครองกันอยู่มันเป็นถิ่นที่แบบคนนู้นเข้ามาปกครองคนนี้เข้ามาปกครองนึกออกไหม
อ่าฮะ
แล้วก็มันก็เลยกลายมันมีวัฒนธรรมของมันนะ
ครับจากซิซิลีเนี่ยเราก็จะตีไปที่กรีซ
ครับ
หลายท่านถามว่าเฮ้ยเราเรือเมื่อไหร่จะจัดไปเที่ยวกรีซนี่แหละครับเราไปเที่ยวกรีซกันที่เมืองคอฟู
คอฟูนะ
ที่เมืองคอฟู
คอฟูนี่สวย
ครับ
คือเนื่องจากว่าถ้าเราออกจาก อิตาลีไปแล้วเนี่ย
ครับ
วิ่งไปทางเมดิเตอร์เรเนียนหรือว่า ทะเลเอเดรียติกเนี่ยนะฮะเราจะผ่านประเทศอย่าง โครเอเชียนะฮะเข้าไปแถบนั้นอ่ะนะหลายๆประเทศเนี่ยมันจะเป็นเมืองที่เก่าแก่แล้วก็ยังรักษา
ครับ ครับ
ความเป็นเมืองสมัยกลางอ่ะ
ครับ
มีเกาะมีอะไรเหมือนดูบรอฟนิกอ่ะไอ้คอฟูเนี่ยมันจะเลยจากดูบรอฟนิกไปนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ย เราก็จะได้บรรยากาศของเมือง เมดิเตอร์เรเนียนที่เป็นเมืองโบราณ
ครับ
นะที่คอฟู
ครับจากคอฟูนะครับก็จะเรือก็จะแล่นมาที่จุดที่เป็นไฮไลท์ของเราเลยก็คือ
ครับ
santorini ที่กรีซเหมือนกัน
ซันโตรินีเนี่ย คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นภาพจำคนทั่วโลกแหละก็คือบ้านสีขาวหลังคาสีน้ำเงิน
ครับ
นะท่ามกลางแสงแดดที่แผดจ้าเนี่ยทุกคนไปที่นั่นเนี่ยนะฮะ ชุดที่เราเห็นเป็นประจำเนี่ยก็คือจะใส่ชุดอะไรก็ตามซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวนะกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบแต่ต้องสวมแว่นตาดำ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย ร้านขายแว่นตาดำเนี่ยนะเต็มไปหมดเลย
ก็มันเป็นเมืองตากอากาศคนก็จะไปเที่ยวกันในช่วงแดดเปรี้ยง
ใช่แล้วต้องใส่แว่นตาเพราะว่าแสงมันจ้ามากแต่ว่าเป็นเมืองที่ผมพูดได้เลยนะ ว่าเป็นเมืองที่เราเมื่อมองลงมาจากเกาะ เป็นเมืองที่อยู่บนเกาะและมองลงมาทะเลเนี่ยไอเนี่ยสวยที่สุดในโลก
ๆมันเห็นบ้านเรือนใช่ไหม
คือ ไม่คือผมจะพูดอย่างนี้ว่า คุณขึ้นไปยืนเหมือนอยู่บนภูเขาลูกหนึ่งที่มันสูงอย่างเงี้ยขึ้นมากลางน้ำกลางทะเลถ้าคุณยืนอยู่บน ยอดสุดของ santorini
ครับ
ยืนอยู่ตรงกลางหมู่บ้านสีขาว
สีขาวฟ้าฮะ
แล้วมองลงมาที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนข้างล่างเนี่ย มุมนั้นอ่ะ ในความเห็นผมเนี่ยสวยที่สุดในโลกเมื่อคุณ มองทะเลผ่าน santorini ลงไป
ครับ
มันจะเห็น ทะเลสีครามสีเขียว turquoise อ่ะ
ฮะ
อยู่เต็มไปหมดเลย
ฮะ
แล้ว คือมัน ต้อง นึกต้องไปดูเองนะ
ครับ
ถ้ามีภาพเนี่ยจะเห็นเลยว่า เหมือนเราอยู่บน bird eye view อ่ะ
ครับ
แต่ว่ามันอยู่บนภูเขา
ฮะ
นะเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเมืองที่ทุกท่านเนี่ย santorini เนี่ย คือจุดหมายปลายทางที่ต้องไปสักครั้งในชีวิต
ครับ
แล้วก็เมื่อไปเนี่ยมันจะสนุกตรงที่ว่าเราต้องนั่งเรือเล็ก เข้าไป
ครับ
แล้วก็ขึ้นกระเช้า ขึ้นไป พอขึ้นกระเช้าไปแล้วเนี่ยมันจะค่อยๆเห็นความสวยงามของบรรยากาศแล้วเราก็จะนั่งรถเที่ยวเกาะนะฮะพอเที่ยวเกาะเสร็จก็มาถ่ายภาพอีตรงเนี้ย memory เท่าไหร่ก็เต็ม <laughs> นะฮะ
ครับ
ก็เต็ม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้องนั่งรถมาที่กระเช้าค่อยๆนั่งกระเช้าลงมาต่อเรือ
ครับ
เรือเล็ก
เพื่อกลับขึ้นเรือใหญ่
เพื่อขึ้นเรือใหญ่ซึ่งผมไม่รู้ว่าหลังโควิดเป็นยังไงนะเพราะว่าหลังโควิดเนี่ยผมยังไม่ได้เดินทางด้วยเรือสำราญเลยแต่ว่าก่อนโควิดเนี่ย
ครับ
การนั่งเรือสำราญไปที่
ซันโตรินีนะฮะ
เมดิเตอร์เรเนียนเนี่ย เส้นที่เราเคยไป santorini เนี่ยโดยประสบการณ์ของผมซึ่งนั่งเรือสำราญสัก 4-5 ครั้งเนี่ยผมบอกเลยว่า ไอเนี่ยดีที่สุดนะฮะ
ครับ
พอๆกับเส้นที่เราไป Diamond Princess
ครับ
ที่ญี่ปุ่นในช่วง ซากุระ
ครับ
ก็คือ มันเพลินอะนะฮะ ถ้าตัดเรื่องของความร้อนออกนะ เส้น santorini เนี่ยให้ความเพลิดเพลินเนี่ย สำหรับผมแล้วเนี่ยคือดีที่สุด
แต่เราเดินทางในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตัดเรื่องความร้อนออกไปได้เพราะว่ามันจะไม่ร้อนเหมือนกับเวลาที่เขาไปเที่ยวกันในช่วงเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาช่วงนั้นซึ่งมันร้อนมาก
อืม ครับ ฮะ หลังโควิดนี่เป็นไงบ้าง
น่าจะดีขึ้นเยอะนะผมว่าตอนนี้แต่ว่าการท่องเที่ยวแทบ
โดยเรือ
จะทุกประเทศเนี่ยมันกลับมาเหมือนเก่าหมดแล้วล่ะครับณขณะนี้นะ
คนไม่กลัวเรือแล้ว
คือคนไม่กลัวโรคแล้วตอนนี้คนเป็นโควิดก็รู้สึกโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยเขาจะเห็นว่าโควิดเป็นเหมือนไข้หวัดธรรมดาละเขาไม่ได้มีการระมัดระวังเหมือนแต่ก่อนมันเป็นเพียงเหมือนไข้หวัดเล็กธรรมดา
<laughs> ครับ ครับ
ความร้ายแรงมันน้อยกว่าไข้หวัดใหญ่อีกในปัจจุบันนี้
ออกจาก santorini แล้วไปไหน
ออกจาก santorini แล้วเนี่ยนะครับเส้นทางนี้ที่แปลกก็คือว่าเรือเนี่ยจะวิ่งเข้าไปที่ตุรกี
อืม
นะครับหรือชื่อใหม่ซึ่งผมยังไม่คุ้นปากอ่ะก็คือ
ตุรกี
ตุรเกียนะครับไปที่เมืองคูซาเดซีนะครับก็จะไปเที่ยวที่ตุรกีอีกหนึ่งวันเต็มๆที่คูซาเดซีนะครับที่คูซาเดซีเนี่ยก็จะไปเที่ยวเมืองอิพิซุสที่นั่นเนี่ยนะครับก็จะไปอยู่เที่ยวที่นั่นกันหนึ่งวันเต็มๆแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะตีกลับมาที่กรีซอีกรอบหนึ่งกลับมาที่กรีซเนี่ยก็จะมาที่เอเธน
ครับ ครับ
ที่มาที่เอเธนเนี่ยเอเธนก็จะมีอะไรให้ชมเยอะแยะมากมาย
ก็คือมาเอเธนส์เนี่ยก็ต้องไป วิหารละนะฮะก็เห็นความเป็นกรีกอะ
อืม ครับ
นะฮะอันนั้นก็สวยงามถือได้ว่าเป็นการไปเนี่ย3-4ประเทศเลยนะครับก็คือเราจะผ่านตั้งแต่
ครับ อิตาลี
อิตาลีนะฮะมาที่แถวแถว
มากรีซ
กรีซนะฮะไปที่แถบโครเอเชียประเทศเล็กๆที่อยู่ริมทะเลเอเดรียติกนะฮะ
ครับ ครับแล้วก็เรือก็จะตีกลับมาที่อิตาลีเราจะมาเที่ยวกันที่เมืองเนเปิลส์
ครับ
นะครับเมืองเนเปิลส์เนี่ยก็จะเป็นเมืองซึ่งอยู่ทางค่อนข้างมาทางตอนใต้ของอิตาลีที่เนเปิลส์เนี่ยเวลาเราไปที่เนเปิลส์เราจะไปเที่ยวกันที่ปอมเปอี
อืม
ปอมเปอีเนี่ยเป็นมหานครซึ่ง จมกลบไปกับเถ้าของภูเขาไฟเนี่ย
ครับ
หายไปจากประวัติศาสตร์โลกเนี่ยช่วงระยะเวลาหนึ่งจนกระทั่งเขาขุดค้นเจอแล้วก็มีการขุดค้นเจอแล้วโดยนักโบราณคดีก็ค่อยๆขุดขึ้นมาเนี่ยจนกระทั่ง
อืม
เป็นรูปเป็นร่างของเมืองเดิมซึ่งเขาบอกว่าเมืองนั้นเนี่ยเป็นเมืองที่เกิดการระเบิดภูเขาไฟแล้วทำให้คนแบบเสียชีวิตอย่างกระทันหัน
ครับ
แบบไม่ทันตั้งตัวคือบางคนเนี่ยเสียชีวิตในอากัปกิริยา ที่แตกต่างกันเพราะบางคนเนี่ยกำลังอุ้มลูกอยู่กำลังให้นมบุตรอยู่ก็เสียชีวิตอยู่ในท่านั้นเพราะว่าภูเขาไฟมันระเบิดมาแล้วก็เถ้าลาวาเนี่ยมันลงมาสมัยก่อนคงยังไม่มีกรมอุตุนิยมวิทยาเหมือนในสมัยปัจจุบันนี้ที่จะบอกได้ว่าตอนนี้เกิดการต้องการเตือนภัยพิบัติหรือเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาใช้วิธีเขาที่จะขุดค้นเจอคนเนี่ยพี่ถ้าเกิดเขาใช้วิธีเวลาเจาะลงไปแล้วเจอช่องว่างเพราะว่าจุดไหนที่มีคนหรือมีซากปรักหักพังอยู่เจาะลงไปเนี่ยมันจะมีความกลวงอยู่
ครับ อืม
เขาก็ใช้วิธีหยอดปูนปลาสเตอร์ลงไป แล้วพอหยอดลงไปพอปูนปลาสเตอร์มันเซ็ตตัวมันแข็งตัวนะค่อยๆขุดดินออกมาเนี่ย ยังเห็นรูปร่างของคนค่อยๆแกะออกมาเนี่ยเป็นรูปร่างในขณะที่เสียชีวิตจากการระเบิดภูเขาไฟนะหลายรูปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันจะเป็นภาพเลยนะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่
ครับ อืม
ในขณะที่เขาเสียชีวิตเพราะว่ามันเป็นคือถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็น
ครับ
sudden death อ่ะคือเสียชีวิตแบบฉับพลันทันใดยังไม่ทันได้ตั้งตัว
ครับ
บางคนก็กำลังทำนั่นทำนี่อยู่ก็จะมีภาพให้ได้ชมให้ได้เห็นกันในนั้นแล้วก็จะมีหลายที่ครับไปดูในที่ปอมเปอีเนี่ยก็จะมีคือไปเห็นแล้วจะรู้สึกว่าในอดีตเนี่ยมันเคยมีเมืองที่เจริญมีวิวัฒนาการแล้วก็เป็นเมืองซึ่งเป็นอนิจจังจริงๆคือมันหายไปอยู่ดีๆมันก็หายไปจากแผนที่โลกเนี่ย
ครับ
หายไปเป็นหลายร้อยปีแล้วก็มีการมาขุดค้นพบกันกลับขึ้นมาอีกนะครับพอจากเนเปิลส์เนี่ยเรือก็จะออกแล้วก็ตีกลับมาวันสุดท้ายหลังจากเคยอยู่ในเรือกันเต็มๆ10วันเนี่ย
กลับมาที่โรมใช่ไหม
กลับมาที่โรมเราก็จะมาเที่ยวกันที่โรมแล้วก็บินกลับออกจากที่โรมกลับมา
ครับ คือผมแนะนำเลยนะฮะทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่ดีจริงๆนะครับคือทุกท่านจะได้เห็นเมืองที่มันแปลกไปจากความเป็นยุโรปก็คือออกไปทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็เมืองเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันมีตำนานมันมีเรื่องราวมันมีเกร็ดประวัติศาสตร์
ประเทศไทย
เรื่องของ ที่มันอัปเดตทันสมัยเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะวันนั้นเนี่ยเรียนเชิญนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ตามมาตรฐานกลับมาช้อปปิ้งที่โรม
ใช่ครับ
ก่อนบินกลับประเทศไทย
เพราะที่อิตาลีนี่ก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของคุณสุภาพสตรีหลายท่านที่อยากจะไปช้อปปิ้งไปซื้อสินค้าต่างๆในบริเวณที่โรมนะครับไม่ว่าจะเป็นโรมหรือมิลานมันจะมีสถานที่ท่องเที่ยวเป็นเมืองของแฟชั่นเป็นเมืองที่
ครับ
มีของแบรนด์เนมให้ชวนสะสมชวนเลือกซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงทริปปีหน้านะครับส่วนทริปปีนี้ที่ยังเชิญชวนคุณผู้ชมอยู่นะครับแล้วก็ยังตัดสินใจไปได้อยู่
อืม
อีก2สัปดาห์ก็คือทริปที่ไปล่องเรือที่รัสเซีย
ครับ
เหลือแค่2สัปดาห์แล้วนะครับล่องเรือรัสเซียทริปนี้เนี่ยไม่ค่อยมีใครจัดแล้วเป็นเส้นทางที่แปลกกว่าคนอื่นๆเขาเพราะว่าเราจะนั่งเรือเนี่ยจากเซนต์ปีเตอร์เบิร์กคือเราบินจากกรุงเทพเนี่ยเราบินโดยสายการบินอิมิเรตส์เนี่ยแล้ว
ครับ
ตรงไปลงที่ เซนต์ปีเตอร์เบิร์กเลยเราก็เที่ยวเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเสร็จแล้วเรานั่งเรือจากเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเนี่ยค่อยๆล่องลงมาที่มอสโกระหว่างที่ล่องลงมาที่มอสโกเนี่ยก็จะผ่านเมืองเล็กๆเมืองที่นักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยเดินทางไปยังไม่ถึงเนี่ยก็แวะเที่ยวลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งกลับมาจบทริปเนี่ยที่มอสโกกันแล้วก็ค้างที่มอสโก1คืน
อืม อ่า อืม
ที่มอสโกเรานอนแค่คืนเดียวแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ตี นั่งเครื่องบินกลับมากรุงเทพแต่มอสโกโรงแรมที่เราพักเนี่ยเป็นโรงแรมที่เขาบอกว่าเป็นอาคารสถาปัตยกรรมแบบสตาลินโกธิกที่สวยที่สุดในโลกนะครับ
ครับ สตาลิน คือมันยิ่งใหญ่โตโอฬาร
โรงแรมเนี้ยถ้าคุณผู้ชมดูในรูปจะเห็นว่าโรงแรมเรสันรอยัลของที่มอสโกเนี่ยเป็นโรงแรมที่สวยงามมากนะครับอันนี้ออกเดินทางวันที่2ถึง12ตุลาคมนี้แล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมที่สนใจไปเที่ยว แม่น้ำอีกเส้นหนึ่งก็คือแม่น้ำไรน์ออกเดินทางเนี่ยในวันที่2ถึง10อันนี้เป็นช่วงวันหยุดเลยได้วันหยุดทั้งวันพ่อแล้วก็วันรัฐธรรมนูญเที่ยวคริสต์มาส market กันในเมืองที่เป็นเมืองมรดกโลกเลยเมืองเล็กๆในแถบแม่น้ำไรน์ทางตอนใต้คือเราเที่ยวจาก
ครับ
แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเราค่อยๆเที่ยวลงมาจนกระทั่งถึงฝรั่งเศสนะครับก็ไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสที่เมืองอะไรนะพี่ตะเกิง
สตาร์บู
สตาร์บรูกที่เขาบอกว่าเป็นเมืองที่ มีตลาดคริสต์มาสที่สวยที่สุดในโลกนะครับก็เรียนเชิญคุณผู้ชมนะครับนั่นคือเส้นทางการท่องเที่ยวที่น่าสนใจของ Around the World
ครับ
นะครับในช่วงปลายปีแล้วก็ในช่วงต้นปีอย่าลืมนะครับข้าวสารทุ่งกุลาร้องไห้ข้าวหอมมะลิของพี่ตะเกิง
<laughs> นี่เราจะมี
ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับสามารถสั่งซื้อได้
ขอบใหม่เข้ามาแล้วนะ
นะครับเพราะว่า
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนถุงใหม่ละ
เขาบอกว่าเป็นข้าวหอมที่รสชาติเป็นพันธุ์ที่ถือว่าดีที่สุดในโลก
นี่เราอาจจะต้องไปทำรายการ Top of the World นี่ที่ทุ่งกุลาสักวันหนึ่งนะในช่วงที่
เราต้องนั่งร้องไห้ด้วยไหมพี่
ไม่เลยโหจะอลังการมากนะ
เพราะทุ่งกุลาตอนนี้สวยงาม
เออใช่แล้ว ต้องไปสักวันหนึ่งเพราะว่ามันจะสวยมาก
เพราะว่า
พวกคุณเนี่ยจะเห็นทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยในสิ่งที่พวกคุณไม่เห็นมาก่อนเลยมันสวยงามมันทันสมัย
มันไม่ได้แห้งแล้งเหมือนที่เราคิดใช่ไหม
โอ้ผมจะบอกให้มันสวยงามมากและอีกเมืองหนึ่งนะที่เราอยากจะจัดทัวร์ไปนะก็คือเมืองศรีเทพ
ผมนึกแล้วเพราะเขาเพิ่งจะเปิดงานสีเทพไปเมื่อไม่นานนี้
ใช่เนี่ยผมก็ คาดว่าก่อนทริปนี้จะออกอากาศเนี่ยผมน่าจะไปมาแล้วนะจะขับรถไปดูหน่อยเพราะว่าเผื่อจะได้พาทุกท่านไปเที่ยวเนื่องจากว่าไปเที่ยวเขาค้อเพชรบูรณ์ช่วงเดือนเนี้ย
ครับ
หมอกกำลังเยอะ สวย
ครับ
นะ
อ่ะในวันนี้เราลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันเสาร์อาทิตย์หน้าเวลา 10:30 น.เช่นเดิมนะครับสวัสดีครับ